เอ๋เราแม่งเป็นพนักงานกัน3คนไม่มี เป็น manager แล้วกูใช่ไหมดีไซน์
รถมายังรถมายัง
Manager ไม่มีเราเป็น employee หมดทุกคนไอ้ควายมันดูดิ
เอ้ยแต่เราซื้อของกันได้เราช่วยกันบริหารทั้งนั้นน่ะอ๋อเราหุ้น3คนไงมันเลยเป็น manager กันไม่ได้เพราะว่าต้องช่วยกันดูแล
station เอาไปแล้วตอนนี้เปิดแล้วเปิดไฟบอลเปิดไฟ
ไปไปดู
ผมพนักงานเติมน้ำมันเนี่ย
กู restock ของแล้วกัน
ไอ้ใครอ่ะ
มันบด
ไอ้บอลมึงมาเป็นแคชเชียร์เดี๋ยวกูดูแลสต็อกหลังร้าน
ครับผมเสร็จแล้วครับของที่ให้บริการครับผมร้านปลอดภัยนะครับคุณลูกค้า
แหมพูดดีเหลือเกิน
SO87 ว่ะ
เฮ้ยบอลร้านสกปรกไปทำความสะอาดสิไป
นี่เดี๋ยววะ ทำยังไงอยากไปสลับครับด้วย
เฮ้ยมึงจ่ายหน้าปั๊มไป
แล้วก็ทีไม้กวาดแล้วก็จ่ายน้ำมันไปด้วย
เฮ้ยรถมาไอ้ควาย
เอาละครับพี่เอาเลยครับเอาเชิญเลยครับเชิญในร้านเลยครับผมน้ำมันแป๊บนึงครับ
พูดดีเหลือเกิน ไม่อยากคุยด้วยแล้วเดี๋ยวมึงเป็นใคร
มึงทำเหี้ยอะไรโฟกเดินวิ่งไปมาอยู่นี่แหละไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยเลย
เอากู restock สินค้ามึงเห็นไหมเนี่ย
มา
เชิญเลยครับผมเชิญเข้าร้านเลยครับของครับ
บท identify มันหา tomato ไม่เจอไอ้โฟ
นี่เรา ที่ของ เรา
อ๋อมี tomato ที่ไหนล่ะมีแต่ขนมเนี่ยหลัง
กมึงไปเอา tomato มา
เมโต้นี่พี่เมโต้อยู่ห้องนี้เดี๋ยวเม
ร้านเนี่ย
โอ้
โต้มันก็หยิบมา
มึงเอามาใส่ดี
ไหน เฮ้ยหลบสิกูเคลียร์ส
นี่ห้องนี้เนี่ย
โต้นะ
ต็อกดิมึงอะหลบไปควาย
เติม14 ลิตรเลยเหรอพี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
15 ลิตรเลยเหรอพี่
มึงไปยุ่งอะไรกับเขาเขาจะเติมกี่ลิตรมันก็เรื่องของเขา
มัน เนี่ยแต่น้ำมันเราจะหมดแล้ว
เฮ้ยกูมาซื้อของมึงเห็นกูไม่ใช่
เนี่ยกูทำอะไรอยู่กู
โฟกว่ะมันเอาเพื่อนในเกมเรามาแน่
โอ้โหพกมาเอาพกมา
กูมาปุ๊บกูมาหลายคนเลยเนี่ยโอ้โห
มันหมดมันหมด นั่นดิ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มึงใช้ตังค์
กู
กาย
จากแบงค์หมด
ไม่มีเงิน
มันซื้ออีกแล้วกายมันซื้ออะไรไม่รู้
เลยอ่ะ
ซื้อน้ำมันก็ตังค์ของมึงเนี่ยไอ้ซับ
ซื้อมาทำไม
<laughs> เสียดายทำไม
ไม่ได้ตังค์เพิ่ม
เอ้ยปิดแล้วปิดแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเข้ามาปิดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงก็ถูกระจกหน่อยไอ้ควายมึงมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย กูก็ซื้อที่ไกลๆอยู่นะร้านเนี่ย
เหี้ย ถ้าเป็นปกตินะไม่มีนะไอ้เหี้ยไม่มีคนทุกคนนะไอ้สัตว์
มันจะรวบยอดทีเดียวตอนเย็นด้วยวะ
เออนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
กูไม่มีนะเนี่ยไปเร็วๆลูกค้ามันจะได้ออกจะไม่
เอาซื้อเจ๊
สิบฟอ 10เหรียญ
ปิดร้านเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งไปไหน
ไม่เหมือนกัน
อยากได้ของ10เหรียญน่ะ
มึงแดกอัน
บอมซื้อ
แล้วมึง
นี้
ที่บอมรอได้บอมรอได้
ลอยทำไมมึงเป็นที่อะไรแล้ว
ไม่ได้มี energy เหี้ยทำงานเริ่มหนี้กันเยอะกว่าเดิมอีกไปปิดร้านมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยรายจ่ายเราไอ้กาย
เออ
ไม่ไหวแล้วมึงดูดิ
มีมันติดลบแล้วเนี่ยมันติดลบแล้ว
ไปกินทองกัน
เงินเราติดลบแล้วกาย
เห็นไหมน่ะแบงค์คุณภาพเยอะที่นั่นน่ะ
อันนี้รายจ่ายเรามากกว่ารายรับแล้วเว้ย
เออเรื่องแม่งอะ
เพิ่งเซ็งร้านมา
คำสุดท้ายไอ้เหี้ยถ้ามึงอยากซื้อที่อื่นไม่
ก็เพิ่งเซ้งร้านมาแล้ว
เดี๋ยวทางศาสตร์ให้ก็ได้เพราะมึงอยู่ข้างในเลยเพราะกูอยู่ข้างนอกพอดี ไอ้เหี้ยนี่
ทำเอง
กายไปเติมน้ำมันไปมึงอ่ะไอ้สตรีนกู restock ก่อน
ครับ เออไอ้เหี้ย
หา
ทำเกินหน้าที่ไอ้เวน
วิธีฝากตังค์อยู่
มันเกินหน้าที่นะผัก
นิสัย
ตอนตัวเองจ่ายเลยเว้ยกูไม่อยากไปปัญหาเป็นไงรักไหมรักกูซะ
ตายซะควาย
ตายครับ
กูซื้อน้ำมัน
มีเงินเราติดลบแล้วเนี่ย
ไปซื้อน้ำติมไอติมให้กูหน่อยแล้วเอาไปไอ้กายตังค์เรามึงซื้ออะไรเราไปตังค์เราติดลบอีกแล้วแล้วมันจะสิ้นคืนนี้แล้วนะกายเราจะจ่ายค่าไฟกันเนี่ย
ซื้ออะไรไปอะตังติดลบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ติดลบแล้วกลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ยได้นี่ดูจากน้ำมันกูอ่ะ40
โอ้
บาท
ค่าแรงกูขึ้น
เนี่ยกูซื้อให้แล้วพอไม่สัตว์
0.30 เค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 ดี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 
เฮ้ยเงินติดลบแล้วเฮีย
ติดลบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มีตังค์จ่ายหรอก
โอ้ติดลบเยอะมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนเช้าเดี๋ยวก็มี
เราจะบริหารกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ทำ
อุ้ย
ทำงานอะไรร้านปิดแล้ว
ขอโทษ
ไม่กูก็ restock ไง
เฮ้ยเอาเฮ้ยเงินมันติดลบแล้วไอ้โอ๊ก
กูขอโทษ
เอาไกด์ทำอะไร
กูขอโทษ กูขอโทษ
มึงทำอะไรอ่ะ
อืม
กูซื้อถังเพิ่ม
รายไหนก็ไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเช้ารอเช้าก็ได้
ซื้อถังเพิ่ม ไม่เรื่องหนี้ในทางธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
เออมันไม่ใช่ปัญหาเรามีธุรกิจเราก็ต้องมีหนี้อยู่แล้ววอนธรรมดา
มันติดลบไปแล้ว
นี่
ธรรมดา
นี่ธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยมันไม่ใช่เรื่องแย่ไม่ใช่เรื่องผิด
เพราะ
เดี๋ยวร้ายถ้ามันหาไม่ทัน
เราทำเงินได้เรื่อยๆอยู่แล้วลูกค้ามาตลอดมึงดูจำนวนลูกค้าขนาดนี้สำคัญก็คือของในร้านจะมีขายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่
ไม่ผิดแต่เป็นหนี้ไม่ผิดทางธุรกิจเลยสัตว์
ผิดหา ข้อแก้ตัวไป
ยังไงก็ไม่ควรจะเป็นใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่เป็นดีกว่า
ไอ้มันเป็นเรื่องปกติที่จะเป็นหนี้เว้ยทางธุรกิจ
ไม่เป็นดีกว่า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 
มันก็ไม่ควรจะเป็นใช่ไหมล่ะถึงแม้จะเป็นเรื่องปกติมึงพูดประมาณว่าทุกคนเป็นไข้ได้แต่ก็ทุกคนไม่ควรจะเป็นไข้นั่นแหละ
มันไม่เกี่ยวกัน
ไม่เป็นดีกว่าไม่เป็นดีกว่า
เรื่องหนี้มันเป็น
มันก็ไม่เป็นดีกว่าใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นดีกว่าไม่ดีกว่าไม่เป็นดีกว่า
เดี๋ยวก็ได้ขอโทษ
เอออย่าเถียงอย่าเถียงผิดก็ยอมรับผิดแค่นั้นแหละ
เขาเรียกว่ามันจะ
ใช่
เมื่อเป็นหนี้ที่ไม่สามารถเราชำระได้ไงเราแต่ว่าเราชำระได้
เออเรายอมรับได้อยู่แล้ว
ละอะไร
ในระยะทาง
มันก็ไม่ได้ผิดมาก
มันติดลบ
ไง
หรอกแต่เราก็ไม่ควรใช่ไหมล่ะ
มันนับน้อยกว่าศูนย์อีกนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็แค่ยอมรับผิดก็แค่นั้นแหละไม่เป็นไรหรอกเพื่อนให้อภัยเราติดลบ12
เออ
เหรียญติดตังค์ติดลบไม่พอมีหนี้อีก40 เหรียญ
เดี๋ยวก็ตามนั้นเดี๋ยวก็ตามนั้นเชื่อกู
เออเชื่อใจกูเชื่อใจมึงเพื่อน
เออคือเรามีหนี้อยู่ประมาณ50กว่าเหรียญนี่
อุ้ย
ฮะ มึงคิดว่าร้านเรามีของเยอะขนาดนั้นเหรอเนี่ย
ซื้อให้มันสวย
โอ้โห
ตามทำอะไรลงไป
กายทำอะไร กายทำไมล่ะเงินเราติดลบอีกแล้วกาย
เอา
กูเผื่อซื้อไอ้นั่นอะไอ้ตรงชั้นวางของเพิ่ม
น่าล้มละลายกูว่าแล้วเชียว
อ่าล้มละลายแล้วเนี่ยแบงค์ครับแล้วไอ้กายติดหนี้คืนดี
อ่า
ไม่เราไม่ได้ต่อเรา
พ่อมสีเหี้ยมัน
ติดหนี้จน
โอ้โ
ยังไม่ได้ต่อ
ตาย
ห
เลย
เอ็กนิวชินด้วยขออะไรวะ
ไอ้สัส เจ๊งอ้าวแม่ง
จ่ายไม่ได้
โอ้โห
ไล่ออกเลยเดี๋ยวโอ้โห
ทิ้งเลย
เขาไม่เล่นแล้ว
นี่ไงล่ะ